สวัสดีครับพี่น้อง FC ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรีชนะพันธ์ครับ สวัสดีวันหยุดพี่น้องวันเสาร์ผ้าเจ้าหล่อนะครับเมื่อคืนนอนในพะเนียดเลยพี่น้องบ่ได้ออกจากพะเนียดนะครับ แล้วมาหาในกินแตะเสา ตอนนี้มาอยู่บรมราชชนนี70นะครับผมทางศาลายาพุทธมณฑลพี่ละทางนครปฐม ในหมู่บ้านเพิ่นบ่มีนกดอกพี่น้อง นี่ครับมิดซีรีส์มีแต่นกพิราบ วันสิมีนกเขาในสนอก แถวนี้แหละครับผมมาอยู่แต่ <coughs> มากรุงเทพที่แรกมาเป็นเด็กน้อยป.2 มาอยู่นำแม่ป้า อยู่แถวพี่ละทางบรมราชชนนี70แต่ว่าขี่รถมาผ่านเห็นซุ่มนั่นพายพะเนียดอยู่นี่ครับเจ้าหาต่อแถวนี้แหละ ว่าไดีจอด <laughs> ไปร่วมกิจกรรมนำเพิ่นอยู่ เจ้าปีแก้วนะครับใส่อยู่ห้องครับพี่น้อง น้ำนกสองกุกน้ำนกสามกุกเสียงใหญ่นะครับ น่าจะเป็นนกลูกผสมแล้วเพราะว่าขันยกหนึ่งมีกุกหนึ่งคำที่สองมีสองกุกสามกุกนี่ใช่ไหมครับเป็นกุกไหลบ่เขาเอิ้น แต่ว่าบ่เข้าครับพี่น้องก็มาหอมต้นกับบ่เข้า เจ้าหล่อนะครับนกรักตอนนี้พี่น้องเฉลย21แต้มนะครับตอนนี้ เดี๋ยวให้กินเงี้ยอิ่มๆซะก่อนจังว่ากัน ท้องบ่เต็มมันก็บ่อยากขันในนกก็ได้คือคนเนี่ยนะครับ อาหารนี่เป็นสิ่งสำคัญครับพี่น้อง เอามาต่อเดียวครับเจ้าปีกแก้วใส่ไว้ห้อง มื้อเช้านี้เจ้าว่างแก้วนะครับเหียก เจ้าเช้าพุ่นครับ หลังจากใส่พะเนียดเมื่อวานนี้มื้อเช้านี้เหียกก็โอ้พอมีกำลังใจว่านกมันเริ่มปรับสภาพได้แล้วนะครับ เริ่มปรับอากาศปรับหยังได้แล้วก็โอเค ต่อไปก็จะได้ฟังหนุนอ่าง อยู่ดอกว่าซั่น ไม่ใช่ว่าใจเย็นๆซะก่อนมัน ธรรมดาครับเลี้ยงนกต้องใจเย็นครับใจร้อนเสียนกหมด หลายตัวดินกก็ได้ เอารอลุ้นเหมือนกันพี่น้องเขาจะไปแวะข้างทางแถวมื้อนี้ครับติดต่อขึ้นต่อให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่แล้วครับผมมาเตรียมมัน มาหมายทางไกลกันมื้อนี้ เจ้าล่อครับพี่น้องมาใส่ค้อนขามค้อนแรงครับผมโอ้ยหวาดเสียวครับ สิเหยียบก็บ่เหยียบ <laughs> เต้นไปเต้นมาอยู่ ลุ้นนำกันพี่น้องค้อนแรงๆครับผม ครับพี่น้องครับอ๋อสรุปคลิปได้แค่เสียวครับมื้อนี้ สำหรับเจ้าล่อก็ได้เจ้าปีแก้วใส่ไว้ตั้งมื้อเช้านี้ ถือนกเขาชวาครับแต่ว่าเห็นห้อยมีคนติดแสดงว่าหลุดออกได้ นกเขาชวาหน่อยนะครับ โอ้หิวเงี้ยย่างคักนะครับนี่ขนาดใส่เงี้ยไปดิพี่น้องนี่ สำหรับเจ้าปีแก้ว ที่จริงมื้ออื่นนะครับว่าสิไปหาเหรียญทาง ปราจีนบุรีแหละพี่น้องแต่ว่า มีภารกิจด่วนนะครับทางโรงเรียน เลยสิเป็นอาทิตย์หน้าพุ่นแล้วพี่น้อง จังสิได้ไป ออกทางไกลนะครับ ติดภารกิจด่วนในโรงเรียนครับงานด่วนงานด่วนเฮ็ดข้อสอบปลายภาคเรียนนะครับให้เด็กน้อย ที่จริงมื้ออื่นนี่ผมว่าสิไปใส่ เจ้าเสาหานะครับเอาเสาหาออกแอบ เพื่อฟังเสียงว่าสิหลุดกุกบ่นะครับ สำหรับเจ้าเสาหา แต่ว่าติดภารกิจด่วนพี่น้องเลยสิ เฮ็ดข้อสอบซะก่อน จังว่ากันครับกันช่วงบ่ายๆมีเวลาก็สิต่อแถวนี้แหละพี่น้องแถวสมุทรปราการนี่แหละนะครับ ให้นกได้พักซะก่อน ผมมาขึ้นนอนในพะเนียดเมื่อคืน สำหรับเจ้าปีแก้ว ครับเจ้ารอก็ได้ เฮ็ดได้แค่เสียวพี่น้องนกกัน วนค้อนอยู่ว่าซั่นแต่ว่าหั้งบ่เหยียบนะครับเกาแล้วมัน ฮู้จักแล้วครับ มันบ่เข้ามาใกล้เลยแหละ ครับบ่เข้าไปใกล้ค้อนเลยครับมีแต่วนอยู่ข้างหน้าซานพะเนียด สำหรับ เจ้าหล่อนะครับพาไปฮอดพุ่นแล้วครับ <laughs> บรม70พุ่นแล้วมื้อเช้านี้แต่ว่าหั้งบ่มีหม้องใส่นะครับบ่มีนก ก็ได้กลับมาใส่อยู่ปากซอยคือเก่า มื้ออื่นพุ่นแล้วครับ <coughs> แล้วธุระทางโรงเรียนแล้ว จังว่ากันครับผม ก็สิเบิ่งไปเบิ่งไม้ไว้ใกล้ๆ BTS เอราวัณนี่ล่ะพี่น้องนะครับมีป่าอยู่หั่นเขาเจ้าถางป่าออกใหม่ๆนะครับสิไปใส่ยาข้าวจะมีนก ตรงข้ามกันกับซอยของผมอยู่นี่ล่ะ ครับผมพาพี่น้องมาเบิ่งเสลย เจ้าปีเจเลยเจ้าปีแก้วนะครับ ตัวแต้มที่16นะครับ ที่ต่อได้อยู่ ต้นผักเกษตรเมื่อนั้นนะครับผมที่ว่าคู่นาๆนั่นแหละ ตัวนี้ว่าไล่ดีนะครับกับมั่นใจคู่หลาย ก็ได้ เอาไว้พี่น้องขันเราดิครับเนี่ย ขันเราเหียกแล้วครับผมเสียง เดียวกันกับเจ้าปีแก้วนั่นแหละ ว่าไล่ปีกหุ่มหลังดีแล้วก็ย่ำนอนขนคุ้มตีนดีนะครับแล้วก็ไล่งามสนับปีกที่ นกกุกเดียวครับผมนกหนึ่งกุกเสียงกลางนะครับ ไล่งามแห้ง ก็ได้เอาไว้ครับผม สำหรับเชลยเมืองกรุงตัวนี้เสียวเมื่อบานน้ำชวงสงกรานต์ครับ กำลัง ขันมาท่านเต็มเสียงพี่น้องแต่ว่าขันแล้ว เหียกแล้วครับได้ยินเสียงเหียกแล้ว เชลยเมืองกรุงนะครับข้อดีของมันคือมันขันเร็วนี่แหละครับผม หมู่ผมเอาไปฝากทีมงานไว้เพิ่นก็ว่าขันเร็วอยู่ครับ เรื่องสิเป็นต่อบ่เป็นต่อนั้น กำหนดบ่ได้พี่น้องบอกบ่ถูก ผมก็สิให้เพิ่นลองเลี้ยงเบิ่งครบปีเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับจั่งสิเอาออกแยบเบิ่งมันสิใช้ได้บ่ สำหรับนกเมืองกรุง ผู้ลางคนก็ว่าโอ้ยบ่เป็นต่อดอกสู้นกบ้านเราบ่ได้ ผมก็คิดว่ามันขึ้นอยู่กับตัวนกคือเก่าล่ะครับพี่น้องบ้านเราก็บ่ได้เป็นซุโตเดะนกก็ได้ ต่อมาหลายๆก็เป็นโตสองโตคือกันเดะ ก็ว่ามันงามก็เลยเอาไว้ครับผม ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะครับมื้ออื่นเสร็จภารกิจเฮ็ดข้อสอบเด็กน้อยแล้ว <coughs> จั่งใดสิไป หาหมายแถวนี้ล่ะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ